ดูกันครับ เราจะได้ยิงไหมนะครับ โดนไม่โดนนะครับ ดูกันอีกทีครับ ยินเสียงดังตุ๊บอยู่นะครับ โอ้ย ขึ้นข้างบนเฉยเลยเนี่ย โอ้โห โอ้ สวยแล้วเรา เอาโดนอยู่ครับ โดนอยู่ครับ โดนอยู่นะครับ มาแล้วครับ มาแล้ว โดนหัวเลย เต็มๆครับ ไม่น่าถึงไม่ดิ้นนะครับ โดนหัวเต็มๆนะครับ ได้มาหนึ่งตัวครับวันนี้ กว่าจะขึ้นให้เรายิงได้นะครับ ตัวสวยอยู่ครับ ใหญ่อยู่ครับ ไปครับ ก็ ดูอีกทีครับว่าจะมีตัวอีกตัวไหมนะครับ ไปครับ ยามไป ตรง ยามผาแงงมากเลยจำนี่แหละครับ ปลาขาว ครับ เจ้าบังหอย ใกล้ ครับ ยิงเมื่อกี้นี้ก็เป็นกบตัวหนึ่งนะครับ นี่ครับ โอ้เลือดแดงเลย ตัวใหญ่ครับ กบตัวหนึ่งแล้วก็ แค่นี้ก็พออยู่พอกินแล้วครับ นะครับ สวยๆเลยครับ สุดยอดครับ วันนี้นะครับ การหาอยู่หากินนะครับ ของเรานะครับ ไปวันๆนะครับ ฝนวันนี้ก็ไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับ ไม่ค่อยมี แต่ก็ การหาอยู่หากินก็เป็นเรื่องธรรมดาปกติ ไปเรื่อยๆนะครับ ครับใครที่ชอบก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามแล้วก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ จะได้ทันคลิปใหม่ๆนะครับ ของผมนะครับ ครับ สวัสดีครับ